กราบสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม่ใช่ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Annabell ฟอร์ด นะคะ วันนี้แอนอยากจะให้ดูรถหล่อๆคันหนึ่งที่เขาแต่งมาเป็นโทนที่แบบมีโครเมียมด้วยนะคะ รุ่นนี้คือลูกค้าหลายท่านนะคะกำลังลังเลว่าตัวไทเทเนียมกับ Wildtrak แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวแอนจะพามารับชมคันนี้ค่ะ คันที่อยู่ด้านหลังแอนนี้นะคะ ก็เป็นรุ่น Everest ตัวไทเทเนียมนั่นเองนะคะ เป็นตัวขับ 4 นะคะ ไทเทเนียมจะมี 2 รุ่นค่ะ ก็คือเป็นตัวขับ 2 และขับ 4 ซึ่งเป็นตัวท็อปเหมือนกัน ราคาแตกต่างกันไหม แตกต่างกับรุ่น Wildtrak ค่ะ แตกต่างกันอยู่ประมาณ 25,000 บาท ราคานะคะ 1,912,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว Wildtrak ราคา 1,937,000 บาทค่ะ แค่จะแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูทีละจุด แล้วก็บวกกับที่ตัวนี้นะคะ เป็นสีขาวพิเศษนะคะ เป็นสีขาวมุก ซึ่งสีขาวมุกเนี่ยจะเพิ่มเงินอีก 12,000 บาท ก็รวมกันเป็นราคา 1,924,000 บาทนั่นเองนะคะ แต่ไม่รวมแต่งนะสำหรับพี่ๆคนไหนอยากจะแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถเพิ่มงบนะคะ ในการแต่งให้แอนนะคะ ได้ fitment หล่อๆได้แต่งหล่อๆเพิ่มเข้ามาได้เลย ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ อยากจะแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ บอกแอนได้เลยแอนสามารถจัดหล่อๆให้แบบนี้ได้เลย แต่ว่าคันนี้นะคะก็ไม่ได้แต่งคือแบบไม่ได้แต่งสุลต่านค่ะ แต่งแค่นี้ก็หล่อแล้ว และใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่อยากจะแต่งแบบธรรมดาไม่ได้แบบ full option ไม่ได้ full set ใส่แค่ชุดแต่งล้อแม็กก็พอแค่นี้ก็หล่อเดี๋ยวลองมาดูคันนี้ค่ะว่าเขาแต่งหล่ออะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เป็นอักษร Everest เป็นสีแบบว่าสีโครเมียมนะคะ แล้วอักษรเนี้ยคือสั่งมาจากโรงงาน ซึ่งเป็นอักษรอะคริลิกแท้นะคะ แต่ไม่ได้มาจากโรงงาน แต่เป็นการติดตั้งเพิ่มเติม จากบนฝากระโปรงเนี่ยคือเดิมๆอะรุ่นไทเทเนียมจะไม่มีค่ะ จะไม่มีคำว่าอักษร Everest หรือไทเทเนียมนะคะ ก็อันนี้คือติดตั้งเพิ่มเติม สามารถติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปได้นะคะ แล้วบวกมาตรงที่กระจังนะคะ เป็นกระจัง FORD เป็นกระจังยอดฮิตอยู่แล้ว แอนก็พูดหลายคลิปเหมือนกัน เพราะลูกค้าเนี่ยเลือกแบบอะค่ะ สไตล์การแต่งไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ เป็นอักษรแล้วก็ตัดดำเงานะคะ แล้วก็บวกกับไฟ mini light เนี่ย ไฟตรงนี้นะคะ เป็นไฟที่ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เช่นกันค่ะ สีส้มหรือสีขาว อันนี้ก็คือเอาเป็นสีขาวค่ะ เอาตัดกับแสงตัว C-clamp ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะหล่อๆแบบนี้ ลูกค้าก็เลยเลือกเป็นสีที่มันตัดกันคุมโทนเลยนะคะ เอาเป็นสีขาวนี่สีเดียวกับตัวไฟ C-clamp นั่นเองนะคะ บวกกับตัวนี่เลยกล้อง 360 องศานะคะ มีกล้องรอบคัน ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นรุ่นตัวท็อปเนี่ยเขามีมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วออปชันนะคะก็คือเหมือนรุ่น Wildtrak แหละ เดี๋ยวแอนจะให้ดูเรื่อยๆว่าตรงไหนที่แตกต่างกับรุ่น Wildtrak บ้างนะคะ แล้วมาดูตรงนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งของ Victor ชุดแต่ง Victor ก็เป็นหน้าที่ยอดฮิตเหมือนกันค่ะ หน้าเนี่ยจะเชิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าหลายท่านบอกว่าไม่อยากได้หน้านี้ อยากได้เป็นหน้า AKC อยากได้ที่มันเป็นหน้าของแบบว่าวิกเตอร์นะคะ วิกเตอร์ V1 มันจะมีหน้าวิกเตอร์ V1 V2 นะคะ อันนี้เป็นหน้า V2 แล้วก็อยากได้ชุดแต่ง Y วาซูมาหรือหน้า Random ก็มีเหมือนกันค่ะ มีให้เลือกหลากหลายแบบเช่นกัน แล้วคันนี้คือเขาตัดนะคะ เอาเป็นสีดำเงาตัดสีขาว เพราะตัวรถเป็นสีขาว ก็เลยตัดกันก็คือเอาเป็นแค่สีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับสีขาว แล้วมีสีโครเมียมสอดแทรกเข้ามา เพราะรุ่นของไทเทเนียมอะค่ะของเขาจะเป็นแบบโครเมียม ด้านหน้าของเขาอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังเดิมนะคะ จะเป็นสีโครเมียม แล้วก็ตรงไฟตัดหมอกเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมเหมือนกัน เดี๋ยวแอนจะให้ดูด้านข้างว่าตรงไฟตัดหมอกเขามีโครเมียมไหมเนี่ยค่ะ ถ้ารุ่น Wildtrak จะไม่ใช่เป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะ ถ้ารุ่นไทเทเนียมเนี่ย อันนี้ค่ะเขาจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้ตัดกัน หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าจะ wrap ได้ไหม wrap ได้ค่ะ แต่อันนี้คือพี่เขาไม่ได้ wrap เนาะ แล้วก็พี่เขาอยากให้มันดูแบบ high นิดนึง ขนาดอักษรยังเป็นโครเมียมเลยค่ะ แล้วมาดูที่ไฟหน้าของเราค่ะ เป็นไฟ Biometric LED เนี่ย เป็นไฟที่เหมือนกับรุ่น Wildtrak ไหมคะ เหมือนกันเลย เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปทั้งคู่ นี่ก็จะมีไฟ C-Cam นะคะ สว่างทั้งกลางวันและกลางคืน อันนี้ไฟเลี้ยว แล้วก็ 3 ดวงเนี้ย อันนี้เป็นไฟที่ลูกค้าหลายท่านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันสว่าง เพราะว่าตัวนี้เป็นไฟสูงสามารถปรับสูงต่ำได้ ดวงนี้ปรับไฟปกติซ้ายขวาแล้วอีกดวงหนึ่งอันนี้เป็นไฟที่ส่องวิสัยทัศน์ด้านข้างค่ะ เขาจะสาดแสงออกมาประมาณนี้เลย คือเวลาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนี่ย คือมันจะสาดแสงออกมาตามองศาของล้อเราเลี้ยวเนี่ย เราเลี้ยวซ้าย ไฟอะค่ะเขาจะสาดแสงมาทางซ้าย แต่ด้านขวาจะไม่ติดนะคะ ส่วนถ้าเกิดเวลาเราเลี้ยวขวา ด้านซ้ายก็จะไม่ติดค่ะ มันจะสาดแสงไปทางด้านนู้นนะคะ ให้เห็นวิสัยทัศน์ด้านข้าง คือมัน save ความปลอดภัย แล้วบวกกับที่ลูกค้าค่ะ บางทีแบบถ้าไม่ระมัดระวังเนาะ บางทีเรามองไม่เห็นจริงๆ อันนี้ช่วยได้เยอะมากๆนะคะสำหรับคนที่แบบว่าสายตาพร่ามัวมองไม่เห็น คือแบบอาจจะรู้สึกว่าการมองวิสัยทัศน์ด้านหน้าเนี่ยอาจจะแบบเป็นเรื่องใหญ่ปัญหาใหญ่สำหรับลูกค้าบางท่านนะคะ แล้วก็บวกกับตรงนี้ค่ะ เป็นไฟตัดหมอก LED ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นไฟที่ลูกค้าเวลาใช้เนี่ยได้ใช้แน่นอน เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ฝนตกค่ะ เวลาที่เราเดินทางกลางคืนถ้าฝนเนี่ยตกเนี่ยแสงสีขาวต้องแจ้งนิดนึงว่ามันจะไม่ค่อยเกาะถนนแล้วมันจะไม่ค่อยเห็นวิสัยทัศน์ด้านล่าง คือถ้าแนะนำนะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จแอนก็เลยแบบว่าจะแนะนำให้กับพี่น้ำผึ้งนะคะ ก็ให้เป็นแบบโคมสีเหลืองดีกว่า เพราะว่าถ้าโคมสีเหลืองเนี่ยไฟมันจะเกาะตามพื้นเนี่ยด้านหน้าของถนนนะคะ มันจะเห็นวิสัยทัศน์ง่ายกว่านะคะ บวกกับฝนตกนะคะ คือฝนตกทีมันแบบมันตกแรงอะเนาะ มันมองไม่ค่อยเห็นวิสัยทัศน์ด้านหน้าสักเท่าไหร่ แล้วบวกกับไฟของเราเป็นไฟแสงสีขาว LED เนี่ยแบบนี้ค่ะ มันไม่ค่อยเกาะพื้นถนน อันนี้ลูกค้ารู้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยเขาใช้ไฟที่แบบเป็นสีส้มกันก็เยอะ อันเนี้ยเขาพ่นเป็นสีเหลืองก็มีสีส้มก็มี คือทำหลายสีค่ะ อันนี้เราสามารถทำได้เหมือนกัน แล้วมาดูตรงนี้ค่ะเซ็นเซอร์นะคะเขาจะอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ4จุดด้านข้างอีก2จุดตัวนี้จะมีช่วยระบบช่วยถอยจอดเป็นแบบจอดอัจฉริยะคือเวลาลูกค้าใช้โหมดนี้นะคะแอนต้องแจ้งว่ามันไม่ได้ถึงขั้นแบบ 100% คือ เวลาที่เขาอะเวลาที่จะใช้โหมดที่แบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะนะคะเขาจะต้องเดินหน้าแล้วเขาต้องวัดว่าเส้นถนนอยู่ตรงไหนอันไหนชัดถ้าไม่ชัดเนี่ยเวลาบางทีเขาอาจจะแบบเขาเรียกอะไรเซ็นเซอร์การตรวจจับเนี่ยอาจจะไม่แม่นถึงขั้น 100% เพราะว่าบางทีถ้าเซ็นเซอร์เราเปื้อนฝนตกแล้วเราไม่ได้มาดูแล้วเราใช้โหมดนั้นอาจจะมีหลุดได้นะคะอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะบวกกับนี่เลยกล้องตัวนี้เลยค่ะที่ รุ่น 4x4 นะคะหรือว่าตัวขับ2ที่เป็นตัวแพ็กเกจนะคะก็จะมีตัวนี้ให้ค่ะก็คือเป็นตัวกล่องรักษาระยะห่างนะคะตัวนี้เขาจะทำงานควบคู่กับตัวนี้ค่ะที่อยู่ด้านบนนี่ ไอตัวนี้มันไม่ใช่กล้องบันทึกเหตุการณ์นะคะ <laughs> ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้มันไม่ใช่กล้องบันทึกเหตุการณ์ค่ะเป็นกล้อง ADAS ที่เอาไว้สำหรับเวลาที่เราทำงานควบคู่ไม่ว่าจะเป็นโหมด Adaptive Cruise Control นะคะขับตามรักษาระยะห่างหรือว่าอยู่ในเส้นเลนเป็นเหมือน Keeping Lane นะคะเวลาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเวลาที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวมันจะรู้สึกขืนๆหน่อยนะอันนี้ไม่ต้องตกใจค่ะเพราะว่าระบบของเขานะคะทำมาเพื่อที่จะให้ลูกค้านี่เวลาพี่ๆขับจะอยู่ในช่องถนนถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายโดยที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยวมันจะขืนอยู่แล้วนะคะอันนี้ save ความปลอดภัยแต่ถ้าเราไม่ใช้เราสามารถปิดได้ค่ะมันจะมีปิดอยู่ที่ปุ่มนะคะ ปุ่มคอนโซลด้านหน้านะคะอยู่ที่พวงมาลัยเราสามารถปิดได้แล้วก็บวกกับที่ว่าเราใช้โหมด Adaptive Cruise Control เนี่ยเป็นการขับตามคันหน้านะคะรักษาระยะห่างแล้วตัวนี้เขาจะล็อกความเร็วนะคะเวลาที่พี่ๆขับตามคันหน้าล็อกความเร็วที่120 104หรือจะ101สามารถล็อกความเร็วได้เลยแล้วก็เขาจะเว้นให้1ช่วงรถ2ช่วงรถแล้วแต่ว่าเราจะล็อกคือประมาณ1ช่วงรถหรือ2ช่วงคันรถนะคะอันนี้แล้วแต่พี่ๆเลือกเลยแล้วก็บวกกับที่ว่าเขาทำงานควบคู่กับตัวนี้ค่ะนี่ ไฟหน้าตรงนี้ค่ะเป็นไฟสูงเวลาที่พี่ๆเดินทางนะคะกล้องตัวนั้นนะคะจะตรวจจับแล้วก็กล่องตัวเนี้ยเขาจะตรวจจับด้วยว่าด้านหน้าเนี่ยถ้าไม่มีรถด้านหน้านะคะไม่มีไฟท้ายของรถด้านหน้านะคะบวกกับที่ไม่มีรถที่สวนมาคันนี้คือถ้าเกิดว่าเปิดไฟสูงไว้แบบอัตโนมัตินะคะเขาจะเปิดไฟสูงให้เลยแล้วบวกกับที่ถ้าลูกค้าเวลามีรถแซงเข้ามา เขาจะแหวกแสงออกให้เลยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ไปแยงเพื่อนร่วมทางนั่นเองนะคะบวกกับเดี๋ยวแอนจะเปิดห้องเครื่องให้ดูพี่ๆหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าตาห้องเครื่องหรือบางท่านอาจจะเห็นจนเบื่อแล้วนะคะแต่ว่าก็ฝากพี่ๆมาดูกับแอนด้วยนะคะก็เดี๋ยวแอนจะเปิดห้องเครื่องให้ดู หน้าตาห้องเครื่องอาจจะเขาเรียกอะไรยังไม่ได้ทำความสะอาดได้เยอะนะคะเดี๋ยวเวลาเปิดนะคะต้องแจ้งนิดนึงว่าเขาจะเปิดฝั่งทางด้านซ้ายนะคะซ้ายมือแอนนะก็คือแบบเป็นฝั่งคุณแม่บ้านนะคะที่จะต้องช่วยเปิดนิดนึงเวลาคุณพ่อบ้านมาเปิด อ่ะ นี่ อันนี้คือหน้าตาห้องเครื่องของเรานะคะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือแบบว่าเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก็ยังไม่ได้ส่งมอบ อันนี้เดี๋ยวถ้าเหลืออีกนิดหน่อยเก็บงานอีกนิดหน่อยก็เดี๋ยวพร้อมส่งมอบแล้วค่ะล้างขัดเคลือบก็ส่งมอบได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เป็นเกียร์ e-shifter 10 speed แรงม้าเนี่ย 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตัน ก็ลูกค้าเนี่ยหลายท่านก็อยากจะรู้ว่าหน้าตาห้องเครื่องเป็นยังไง อันนี้คือหน้าตาห้องเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้ที่แอนจับอยู่เนี่ย อันนี้เป็นตัวซับโฟม ดูดซับความร้อน เก็บซับเสียง อันนี้คือลูกค้าเนี่ยมาจับแบบนี้ได้เลยนะคะ มันจะไม่รู้สึกว่าร้อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราเดินทางไกลอะค่ะ เวลาที่เราจะดูเครื่องยนต์ว่าตรงไหนที่แบบสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดปัญหา เราสามารถเปิดแล้วเรามาจับดูตรงนี้ได้เลย มันไม่ร้อนจริงๆนะคะ มันไม่ร้อนเลย รู้สึกว่าเวลาจับเนี่ย มันไม่ได้อุณหภูมิขึ้นที่มือเราอะมันจะอยู่ที่ตัวโฟมนะคะ เพราะว่าเขาดูดซับความร้อนเก็บซับเสียง แล้วก็มีตัวบุเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวซับโฟมเนี่ยค่ะ ตัวนี้เขาจะเก็บซับเสียงด้วย แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยถ้านั่งภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินนะ เพราะรู้สึกว่าห้องเครื่องเราเนี่ยก็ เก็บเสียงได้ดีแล้ว พอในห้องผู้โดยสารนะคะ ห้องผู้โดยสารเราเก็บเสียงได้ดีกว่า มีเสียงลำโพงนะคะ เปิดฟังเพลงอยู่ก็ไม่ได้ยินเสียง แต่ที่ได้ยินเสียงเดี๋ยวแอนจะพาไปดูว่าอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วคันนี้เป็นนี่เลย bi-turbo ค่ะ เป็นตัวที่ลูกค้าหลายคนก็กำลังสงสัยว่าอ้าวแล้วมันมี bi-turbo กับ single turbo ถ้าเป็นตัวขับ 4 มองได้เลยค่ะว่าเป็น bi-turbo ก็คือการทำงานของเขานะคะ คือการทำงานรอบต่ำและรอบสูงนะคะ แรง torque หรือว่าแรงที่ลูกค้าใช้นะคะ แรงบิดอย่างเงี้ย ลูกค้าหลายท่านก็ เอ๊ะ มันเป็น bi-turbo แล้วเครื่องยนต์แค่ 2.0 เองเหรอที่ให้มา อัตราการเร่งอะค่ะ ตัวเล็กทำงานปุ๊บส่งไปให้ตัวใหญ่ทำงาน อันนี้การดึงอะค่ะ ลูกค้าแอนมองว่ามันก็ดึงให้นะคะ ในระยะต้นนิดนึง delay นิดนึง แต่ก็ไม่ได้ delay เยอะนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็น single turbo แตกต่างกันเยอะไหม ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะมากนะคะ รู้สึกการที่แอนสัมผัสมาเนาะ ทั้ง single turbo แล้วก็ bi-turbo เนี่ย ลองขับกันแล้ว มันไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะ แต่ต้องดูว่าพี่ๆเอาไปเทียบกับอะไรด้วยนะคะ แล้วมาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นเบรก electronic brake booster หรือเบรกไฟฟ้าเนี่ย มันจะมีตัว ที่เขากระจายแรงดันน้ำมันเบรกนะคะ การเบรกแบบ smooth เนี่ย เบรกยังไง แอนส่วนมากเนี่ยต้องแจ้งอย่างนี้นิดนึงค่ะ เวลาที่ลูกค้าเดินทางไกล แล้วเวลาในการเบรกเนี่ย สมมุติว่าพี่วิ่งไปประมาณ 103 104 ละ แต่เวลาเบรกพี่จะเบรกยังไง สมมติพี่จะเบรกเข้าโค้ง อันนี้ค่ะ ตัวแรงตัวที่มันกระจายน้ำมันเบรกใช่ไหมคะ มีตัวสี่เส้นเนี่ย การที่เขาจะกระจายน้ำมันเบรกให้แต่ละล้อค่ะ มันจะกระจายไม่เท่ากัน เวลาเบรกเนี่ยแอนถึงบอกว่ามันเป็นการเบรกแบบ smooth smooth เนี่ยล้อหนึ่งฝั่งนี้ 40 เพราะเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งขวาใช่ไหมคะ มันจะรู้สึกว่าต้องเบรกละ มันต้องชะลอละ อันนี้ค่ะ มันจะเบรกประมาณ 40 อันนู้นประมาณ 20 อันนี้ 30 บ้าง คือมันแต่ละล้อมันจะไม่เท่ากันนะคะ ในการที่เราจะใช้เบรกเนี่ย ไอ้ที่แบบเบรกแบบกระทืบไปเนี่ย มันก็จะค่อยๆ smooth ลง มันต้องดูว่าเราเบรกแบบไหน เราใช้โหมดแบบไหนด้วย อันนี้มันจะทำงานควบคู่กับโหมดที่เราใช้ด้วยนะคะ ขับ 2 ขับ 4 High 4 Low พี่ใช้โหมดอะไรอยู่นะคะ การเบรกจะไม่ค่อยเหมือนกัน แล้วฝั่งด้านนี้นะคะก็จะมีน้ำมันเบรกค่ะ น้ำยา air coolant แล้วก็บวกตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่เติมนะคะ น้ำยาพวกการปัดน้ำฝน เราจะใส่น้ำหรือว่าเราจะใส่น้ำยาก็ได้ แล้วบวกกับตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวกรอง อันนี้ท่อดักอากาศนะคะ แล้วมาดูอีกจุดหนึ่งที่แอนบอกว่าตัวที่มันเสียงดังหน่อย ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวพัดลมไฟฟ้าควบคุมการทำงานโดยรีเลย์เนี่ย ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้พัดลมเนี่ยมันจะดังกว่าเครื่องยนต์ เพราะมันไม่มีสายพานมูเล่แล้วนะคะ ตรงนี้คือโล่งๆเลยนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเขาทำงานแยกกัน ไม่ดึงกำลังของเครื่องยนต์แล้วนะคะ เครื่องยนต์ทำงานไปเลย 2,000 ซีซีค่ะ แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยเขาก็ทำงานของเขาเลย แล้วการทำงานของพัดลมคือการระบายความร้อนออกจากเครื่องยนต์ให้อยู่ในอุณหภูมิที่ปกตินะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่เขาเว้นช่องว่างไว้ให้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ เขา save ความปลอดภัยให้กับลูกค้าเวลาเกิดอุบัติเหตุเวลาชนแรงๆเนี่ย เวลาที่ชนแรงสุดเลยนะคะ ชนเข้าไปเนี่ย มันจะยังไม่ถึงห้องเครื่องค่ะ เครื่องยนต์เราจะยังสตาร์ทและขยับไปอยู่ข้างทางเพื่อรอรถฉุกเฉินได้ อันนี้คือ save ความปลอดภัยให้กับลูกค้าหลายท่านมากๆ แล้วเดี๋ยวท่านถัดไปตรงนี้ค่ะ <laughs> นี่ แบตเตอรี่แบต AGM หรือโฟโมโคที่ขนาด 80 แอมป์หรือ 800 CCA ตัวนี้ลูกค้าที่หลายท่านชอบเพราะว่าหนึ่งเลยเขาจ่ายไฟลึกค่ะ ในขณะที่เราอยู่ร้อนจัดหรือเย็นจัด เขาจะสตาร์ทรถได้แบบง่ายมากๆ มันไม่ delay อ่ะ มันเหมือนคล้ายๆว่าเวลาที่ลูกค้าบางท่านที่เคยเจอนะคะ แบตในแต่ละลูกที่เจอนะ สตาร์ทตื้อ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 กว่าจะติดใช่ไหม อันนี้คือแบบครั้งเดียวก็รู้สึกว่ามันสตาร์ทติดเลย เหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ แตะปุ๊บสตาร์ทติดเลย <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วตัวนี้จะมีโครงกิจที่อยู่ด้านใน อันนี้ไม่ต้องห่วงค่ะสายออฟโรดนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าน้ำมันอ่ะ <laughs> น้ำกลั่นค่ะ น้ำกลั่นที่อยู่ในตัวแบตเนี่ยมันจะไปกระเด็นโดนห้องเครื่อง อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะเขาจะมีโครงกิจที่อยู่ด้านในเอาไว้ซับของเหลว เวลานั้นก็คือขึ้นเขาออฟโรดได้สบายใจ พี่จะล้ออยู่ข้างนึง ตัวอยู่ล้ออีกข้างอยู่ฝั่งนึงอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเคงเขาเรียกนะโครงเคงแบบนี้พี่ก็อยู่ได้สบายมาก ไม่ต้องห่วงว่าน้ำกลั่นจะกระเด็นนะคะ แล้วก็มาดูตรงไดชาร์จค่ะ ขนาด 250 แอมป์เป็นไดชาร์จที่ใหญ่กว่ารถบ้านทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเปิดฟังเพลงหรือจะตั้งแคมปิ้งจะปิ้งย่าง พี่ๆสามารถใช้ไฟที่รถเราได้เลย ลูกค้าท่านหนึ่งโทรมาหาแอนว่าเฮ้ยแอนมันสามารถที่จะ ใช้แบบแคมปิ้งได้ไหมอะเวลาใช้ปิ้งย่างหรือว่าใช้ไฟในรถอะไรเงี้ยใช้ได้ค่ะ แต่ถ้ามันเหลือนิดนึงแล้วอะค่ะ ประมาณสัก 5% เนี่ยค่ะ มันจะเริ่มเตือนไปที่หน้าจอ อันนี้ลูกค้าก็คอยที่เข้ามาดูด้วยนะ เวลาที่ลูกค้าแบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนมันชาร์จนานมันใช้นานเกินไป อาจจะต้องมาสตาร์ทควบคู่นะคะ สตาร์ทไปเลย แล้วไม่ต้องห่วงว่ากลิ่นท่อของดีเซลเนี่ยมันจะไปกระทบเพื่อนร่วมทาง หรือไปกระทบกับเพื่อนที่ตั้งแคมป์อยู่ อันนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแอนจะพาไปดูว่ามีอะไร แล้วบวกกับตรงนี้ค่ะ นี่ อันนี้นะคะเป็นท่อแอร์ขนาดที่ท่อเล็กนะคะ แต่ด้านหน้าแผงใหญ่มากนี่เลย ด้านหน้าเนี่ยแอนไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ ด้านหน้าของตัว Everest จะเป็นแผงที่ใหญ่มากสำหรับที่ลูกค้าหลายท่านที่พูดว่าทำไมแอร์ของ Ford มันเย็น เพราะแผงแอร์ค่ะ ด้านหน้าของเขาเนี่ยพอเวลามันกระทบกับลมอ่ะ มันจะทำความเย็นได้เร็วมากๆนะคะ เขาถึงให้แอร์คือเป็นที่หนึ่งของ Ford เลยนะคะ เรื่องแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ ลูกค้าหรือพี่ๆหลาย ๆ คนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ อันนี้คือหน้าตาภายในห้องเครื่องของเรานะคะ หน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านข้างบ้างว่าเขาแต่งหล่อๆด้านข้างมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อน เวลาปิดเนี่ย คือแอนต้องปล่อยนะ นี่ ปล่อยแบบนี้เลยค่ะ ไม่ใช่ว่าแอนต้องกดนะ มีพี่คนหนึ่งเขามาคอมเมนต์แอนว่าเฮ้ย ปิดฝากระโปรงแบบนี้เป็นเซลล์ได้ยังไง <laughs> ก็เวลาปิดอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าศูนย์ฝึกขับรถอะค่ะเขาก็บอกให้แอนอะปล่อยเลย ไม่ต้องไปกดทับมันนะ เพราะว่าคือถ้ากดทับมันเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะลงล็อกหรือเปล่า อาจจะหักได้นะคะอะไรเงี้ย คือแอนก็เลยบอกว่าอะเวลาปิดก็ปล่อยเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะแบบจะแตกหรือเปล่าไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างค่ะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูตัวล้อนะคะ ที่ลูกค้าใส่มา คือล้อเป็นล้อหล่อๆนี่แหละ แต่หลายคนอาจจะชอบล้อแบบนี้หรือหลายท่านอาจจะไม่ชอบล้อแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นยางโตโยเป็นตัว AT ลูกค้าใส่ยางเข้ามาเนี่ย อันนี้ใส่วิ่งเงียบนะคะ ไม่ได้กึ่งออฟโรดเลย ไม่ได้ลุยจ๋าเลยนะคะ แต่อยากวิ่งเงียบนะคะลายแม็กเนี่ยเป็นแม็กขอบ 20 ยางที่แอนใส่ไปให้กับลูกค้าเนี่ยแอนก็แจ้งกับลูกค้าค่ะ ว่าถ้าเกิดอยากจะได้แบบ fitment ที่ดุๆหน่อยนะคะแอนแนะนำให้ใส่ 275 แต่ถ้าพี่อยากได้แบบว่า fitment ที่หล่อๆนะคะ ก็แนะนำเลยว่าให้ใส่ 265 แก้มยางเนี่ย 50 แล้วก็จะได้แบบ fitment หล่อหน่อยนะคะ มันไม่ได้ดูดุไปนะคะ ไม่ได้ดูบึกเกินไป อันนี้ก็คือเป็น fitment ที่หล่อจัด fitment แบบนี้ก็หน้ากว้างของเขาเนี่ยมันจะเป็น 265 แก้มยางอยู่ที่ 50 เวลาที่ใส่ยางแบบนี้ ยางเดิมเนี่ยมันจะกว้างประมาณ 7 นิ้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ายางที่เราเปลี่ยนเนี่ยแบบเนี้ยทั้งแม็กเอยแล้วก็ยางนะคะที่ใส่ไปเป็นหน้ากว้าง 9 นิ้วนะคะ ลูกค้าหลายท่านอาจจะแบบงงว่าทำไมต้องเปลี่ยนแม็กอะ <laughs> ทำไมต้องใส่ล้อแม็กแบบนี้ล่ะ คือลูกค้าหลายท่านอาจจะชอบด้วยความที่เขาใส่หล่อมา มันก็ได้ความหล่อจริงๆนะคะ แต่ถ้าลูกค้าหลายท่านอาจจะซื้อคือช่วงล่างคือความปลอดภัย ยางเนี่ยมันเกาะถนนมากยิ่งขึ้น ถ้ายางเดิมของเขานะคะ เป็นยางกู๊ดเยียร์แล้วยางกู๊ดเยียร์เนี่ย ก็สมชื่อเขาอะเนาะลูกค้าหลายท่านอาจจะรู้อยู่แล้วค่ะว่ายางกู๊ดเยียร์เนี่ยเป็นยังไงเนาะแอนอาจจะไม่ขอลงรายละเอียดนะคะ แล้วตัวนี้นะคะด้านในของเขาเป็นโช้คนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นด้านหน้า double wishbone นะคะ เป็นปีกนกอิสระแยกซ้ายขวานั่นเองป่ะเดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านข้าง อันนี้แก้มข้างก็clean หน่อยนะคะ นี่รุ่นไทเทเนียมเห็นไหม เขาจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้ค่ะ เห็นไหมว่าจะเป็นแบบว่าเงาเงาอย่างนี้เลยค่ะ เห็นตากล้องไหม <laughs> แล้วก็มีกล้อง 360 องศานะคะ ก็อยู่ด้านข้างตรงนี้นี่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจริงๆอ่ะอันนี้คือยังไม่ได้ PDI นะคะ ยังไม่ได้เปิดระบบไฟจะมีไฟสองข้างทาง บวกกับนี้เลยขอบประตูค่ะ ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นแบบสีเทาดำคือจะเป็นสีดำนั่นแหละ แล้วก็มือจับนะคะจะเป็นโครเมียมนี่เบ้ารองมือแอนใส่ให้เรียบร้อย เบ้ารองมือนี่กันนะคะ ทั้งเล็บทั้งแหวนทั้งนาฬิกาหรืออะไรที่ตรงนี้มันจะโดนขูดบ่อยสุดนะคะ แอนก็เลยใส่เบ้ารองมือไปให้ บวกกับถ้าตรงนี้ถ้ารุ่นไทเทเนียมเนี่ยเราสังเกตง่ายๆ มือจับเนี่ยก็ยังเป็นโครเมียมเห็นไหมคะ แล้วอันนี้คือใส่แตะเข้าไปเพื่อที่จะให้เวลาแตะก็ปุ๊บกดล็อกนะคะกุญแจ keyless ก็คือเป็นการล้วงเปิดนะคะ ล็อกเนี่ยคือแตะ แล้วก็นี่ด้านข้างมาอีกค่ะ อักษรอะคริลิกไทเทเนียมบันไดเดิมๆเลย อันนี้ไม่ต้องห่วงว่าทำไมมันเปื้อนอยู่นะคะ เพราะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนั่นเอง เดี๋ยวมาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังเนี่ยเป็นหวัดลิ้นค่ะ ด้านหน้ารู้สึกยังไง ด้านหลังรู้สึกแบบนั้น อันนี้ถ้าใครเมารถนะคะ อยากจะให้มาลอง test ค่ะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยลูกค้าหลายท่านบ่นบ่อยว่าด้านหลังเวลานั่งมันจะเมาไหมมันจะโคร่งไหมเพราะว่ามันอยู่ช่วงระหว่างล้อ อันนี้แอนอยากให้มาลอง test ค่ะ เพราะลูกค้าหลายท่านมา test แล้วพูดเป็นเสียงเดียวกัน feeling มันรู้สึกมันนุ่มเนาะมันนิ่งดี มันไม่ได้รู้สึกโคร่ง ไม่ได้โคร่งมากนะคะ <laughs> และลูกค้าก็เลยแบบว่าตัดสินใจเลือกขับ 2 กับขับ 4 นี่แหละ แต่ขายดีสุดก็จะเป็นตัวสปอร์ตค่ะ แล้วก็ไทเทเนียม แล้วก็ Wildtrak นั่นเองนะคะ แล้วอีกจุดหนึ่งนี่ ตรงนี้ค่ะมี AdBlue เพิ่มเข้ามานะคะ ก็คันนี้ที่แอนบอกว่าเวลาที่พี่ๆอะค่ะ ไปตั้งแคมป์แล้วสตาร์ทรถเนี่ย ไม่ต้องห่วงเพราะว่าที่แอนบอกไปนะคะ ตัวเนี้ย AdBlue ที่เขาใส่มาเพื่อให้ผ่านมาตรฐาน Euro 5 เนาะแล้วตัวนี้เวลาที่พี่ๆ camping ส่วนมากเนี่ยลูกค้าจะตั้ง camping จากที่ว่าเปิดฝาท้ายใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่เหมือนคล้ายๆเขาเรียกอะไรเต็นท์อะกางเต็นท์ใหญ่ๆหน่อย อันนี้สามารถสตาร์ทได้เลยเพราะกลิ่นท่อไอเสียค่ะของเรามันจะไม่ได้มีกลิ่นเหม็นควันนะคะ ลูกค้าหลายท่านพูดเป็นเสียงเดียวกันเพราะ คันนี้ตอนที่แอนไปส่งเนี่ยไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะคะ ลูกค้าแอนจะพูดเสียงเดียวกันว่าพี่สังเกตไหมเวลาที่แอนสตาร์ทรถอยู่รู้สึกได้กลิ่นไหมคะไม่ได้กลิ่นเลย มันไม่ทำให้รู้สึกว่าเพื่อนที่อยู่บริเวณด้านท้ายเนี่ยเมารถนะ ไม่ปวดหัวด้วย ไม่โดนด่าด้วยค่ะ เพราะหลายท่านเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกัน ถ้าเกิดว่าสตาร์ทรถเดี๋ยวกลิ่นท่อไอเสียมันก็เหม็นหรอก แอนบอกว่ามันไม่เหม็นค่ะ <laughs> สามารถสตาร์ทได้เลย พี่ไปตั้งแคมป์เนี่ยหายห่วงละ ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะมีกลิ่นท่อไอเสีย แล้วเดี๋ยวแอนจะให้ดูด้านหลังอีกนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะก็ใส่คิ้วมาแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นแบบว่า full set นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่ครอบคิ้วมาเป็นไฟท้าย full set แบบนี้ บวกกับตรงนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวแอนจะให้ดู ด้านในนะคะที่ลูกค้าใส่ไปก็อันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ นี่เดี๋ยวแอนจะพับให้ดู เวลาที่เบาะพับเรียบ คือตัวนี้ค่ะ เราจะมีที่ปุ่มนะคะสำหรับเปิดปิด เวลาที่เบาะพับเรียบไป เวลาที่เราอยากจะให้เบาะพับขึ้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแอนเกิดให้ดู นี่เห็นไหมพอเวลาเบาะพับขึ้น เราไม่ต้องใช้แรงค่ะ เราใช้แค่มือค่ะ เราแค่กดนี่กดเข้าไป นี่ไงเห็นไหมคะคือพี่ไม่ต้องใช้แรงเลยค่ะสามารถพับเบาะเรียบราบไปจนถึงด้านหน้าสามารถนอนดูดาวนอนดูแคมปิ้งได้เลยนะคะก็อันนี้ก็แบบภายในคร่าวๆอันนี้ก็เป็นอะไหล่ที่ลูกค้าได้มานะคะจากศูนย์เลย เดี๋ยวแอนจะขออนุญาตปิดก่อนนะ ฝนเริ่มตกละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวแอนจะให้ดูด้านท้ายนะคะอันนี้เป็นด้านท้ายของวิกเตอร์นี่เห็นไหม แล้วหล่อแบบนี้สามารถทำสีนะคะหรือว่าจะเลือกสีแบบสีขาวตัดดำเงาสามารถเลือกได้เลยนะแล้วท่อเนี่ยอันนี้เป็นท่อ Infinity ด้วยสามารถที่จะเลือกได้ค่ะว่าเป็นท่อ Infinity หรือว่าท่อเหลี่ยม เราทำแบบเป็นสีโครเมียมหรือสีดำได้เลยนะอันนี้คือลูกค้าอยากได้คอนเซปต์เดิมเป็นโครเมียมเห็นไหมคะที่แอนแจ้งไปมาเดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านในบ้างดีกว่า อันนี้คือฝั่งตอนที่2นะคะนี่ อันนี้คือฝั่งภายในตอนที่2เห็นไหมคะอันนี้คือเบาะด้านหน้าสามารถนั่งได้แบบสบายมากๆเหลือๆเลยขนาดว่าพื้นที่ด้านหน้ายังเหลืออยู่เลยนะคะอันนี้เป็นคือสามารถลูกค้าเลือกได้เลยว่าจะปรับเบาะได้ขนาดไหนแล้วก็ด้านบนอันนี้น่าจะมองไม่ค่อยเห็นไม่ได้เปิดมูนรูฟไว้นะคะก็ด้านบนนะคะจะเป็นครึ่งสีดำบวกกับที่ว่าแอร์นะคะแยกอิสระซ้ายขวาอันนั้นคือด้านหลังตอนหลังนะคะก็มีที่นั่งให้แบบสบายมากๆเลยนะคะแล้วก็มีแอร์แยกนะคะปรับแอร์ได้เลยมีปลั๊กชาร์จแล้วก็มี USB Type C Type A นะคะเลือกได้เลยจะเอาชาร์จแบบไหนเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะลูกค้าคือลูกค้าหลายท่านเนี่ยถ้าเกิดว่ารู้สึกว่านั่งไม่พอสามารถขยับได้เลยนะคะไปเดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านหน้า อันนี้เหมือนอาจจะเร่งไม่ได้เร่งนะคะฝนตก <laughs> อันนี้คือภายในของตัวนี้นะคะเป็นรุ่นไทเทเนียมนะคะเดี๋ยวแอนจะบอกนิดนึงว่าตัวนี้เบาะเขาให้มาเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าสังเกตเลยว่าเบาะเห็นไหมมันจะไม่ใช่เดินด้ายส้ม มันจะเดินด้ายดำนั่นเองนะคะแล้วรุ่นนี้เขานี่เห็นไหมอันนี้คือภายในนะคะเป็นโทนแบบสปอร์ตสปอร์ตเลยนี่เห็นไหม แล้วมีไฟ ambient light หน้าจอขนาด 12 นิ้วแล้วเป็นเกียร์ e-shifter 10 speed เนี่ยที่แอนบอกว่าเกียร์เนี้ยลูกค้าหลายท่านนะคะเป็นเกียร์อัจฉริยะลูกค้าหลายท่านอาจจะแบบงงว่าการขับเนี่ยมันขับยังไงใช่ไหม เวลาที่ใช้อะค่ะมันจะมีปุ่มนี่เดี๋ยวแอนจะให้ดูปุ่มด้านหน้าตรงนี้ค่ะนี่ ตรงนี้ค่ะเนี่ยมันจะมีตัวกดเนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถกดเราจะเดินหน้าสมมุติว่าเราจะไปอยู่ที่มันตัวดีใช่ไหมคะเราแค่กดเนี่ยกดแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะสามารถกดมาได้เลยนะคะแล้วเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ e-shifter 10 speed เป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วยบวกกับที่ ลูกค้าค่ะหลายท่านเลยเนาะชอบ เพราะว่ามันเป็นเกียร์อันเล็กๆอาจจะยังไม่ชินไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวถ้าเกิดขับไปนะคะเขาจะจดจำการทำงานของคนที่ใช้เป็นประจำว่าขับยังไงนะคะอันนี้คือข้อดีของเขาเลยที่ว่าเขาจดจำเฉพาะคนที่ขับนะคะคนที่ใช้แล้วสามารถ change เกียร์ตรงนี้ได้เลยเนี่ยมันสามารถ change เกียร์ตรงนี้ได้เลยนี่เป็นเบรกไฟฟ้านะคะเบรกมือไฟฟ้าอันนี้ก็จะมีโหมดนะคะ ระบบช่วยถอยจอด Diff Lock นะคะโหมด Auto Start Stop มีหมดเลยแล้วก็โหมดขับ2 High 4 High Zero ที่แอนบอกไปนะคะแล้วก็มาดูที่หน้าจอ ไม่ใช่หน้าจอมาดูที่พวงมาลัยค่ะ อันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะนี่โหมดที่ว่าเราใช้เนาะเวลาเราใช้โหมด Adaptive Cruise Control อยู่ตรงนี้ สามารถปรับล็อกความเร็วนะคะ ระยะห่างได้เลย แล้วก็บวกกับที่ว่าตรงนี้ค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็อันนี้คำสั่งเสียงนะคะ อันนี้อาจจะต้องไปลองเล่นกันดูนะคะ โหมดอันนี้ก็โหมดรับสายโทรสายแล้วก็เลื่อนเพลงนั่นเองนะไฟนะคะอยู่ตรงนี้อีกนิดนึง อันนี้ช่องวางแก้วน้ำนี่ smooth ปะหล่อๆเลย อันนี้ปุ่ม push start นะคะ นี่ภายในก็จะประมาณนี้ ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ฝนตกแล้วอ่ะกำลังรีวิวอยู่เลย ก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ถูกใจอยากแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถใส่ด่วนมาหาน้องแอนได้เลยค่ะ ที่ 0659566558 หรือจะทักแชทแอดไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ เดี๋ยวแอนจะมาแนะนำแนวทางการแต่งหล่อๆแบบนี้ให้ดูเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย